กล้อง FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะ วันนี้ผมจะเอาไว้ทำ LIVEสดนั่นเองนะฮะ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด ดับหรือไม่ดับ ดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับใช้กล้อง Fujifilm นะครับ นั่นก็คือรุ่นนี้นะฮะ FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะ เอาไว้ทำ LIVEสดนะฮะ ซึ่งกล้องรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าถ่ายภาพนิ่งได้สวยแล้วนะครับ สามารถทำคลิปวิดีโอทำ YouTube ทำบล็อกได้นะฮะ วันนี้ผมจะใช้กล้องรุ่นนี้เนี่ยทำ LIVEสดให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยทำกล้องรุ่นนี้เนี่ยในเวอร์ชันก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ ก่อนที่จะมีการอัพเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Fuji มีปัญหาในเรื่องของการ live streaming นะฮะ แล้วก็ทำให้กล้องของเราเนี่ยเวลาที่ไลฟ์ไปเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีแล้วก็ดับแล้วนะฮะ ทำให้ตัวกล้องร้อนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสนะฮะ อัพเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะมาทดลองให้ดูว่าเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Fujifilm เนี่ยจะสามารถไลฟ์ได้นานขึ้นไหมนะครับ วันนี้ที่ผมใช้อุปกรณ์นะฮะในเรื่องของการไลฟ์นั่นก็คือกล่อง Capture Card ครับ อันนี้ ใช้ไลฟ์นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ ถ้าอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องใช้กล่อง Capture Card แล้วนะครับ สามารถใช้ ยู เอส บี ซี เส้นเดียวเนี่ยไลฟ์เข้าคอมได้เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าอยากให้แบตเตอรี่ของกล้องเราเนี่ยหรือว่าการไลฟ์ของเราได้ยาวนานนะครับ นั่นก็คือ ดี ซี Cooper นั่นเองนะครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่ dummy นั่นเองนะครับ ซื้อได้ที่ร้าน Big Camera นะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถทำให้ไลฟ์ของเราไลฟ์ได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยสามารถไลฟ์ผ่านกล่อง Capture Card กับ ยู เอส บี ซี เนี่ยอันไหนไลฟ์ได้ดีกว่ากันนะครับผม อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะฮะ ผมจะใช้แบตเตอรี่ dummy นะครับไลฟ์นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่จากตัวกล้องเนี่ยไลฟ์นะครับ แล้วเรามาดูกันนะฮะว่ารอดหรือไม่รอด ดับหรือไม่ดับนะฮะ ไลฟ์นะครับ วันนี้ผมใช้กล้อง FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ใช้นั่นก็คือเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ซึ่งเป็นเลนส์ที่ยอดนิยมมากๆนะฮะสำหรับการถ่าย Portrait นั่นเองนะครับ กล้อง FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย เนี่ย อัพเฟิร์มแวร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเช็คเฟิร์มแวร์นะให้เราทุกคนนะกดคำว่า disk นะครับ disk แล้วก็กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ตรงนี้เลย แล้วก็กดเปิดเครื่องครับ กล้องก็จะแจ้งให้เรามาแล้วนะครับว่า เวอร์ชันตอนนี้เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่ากล้องรุ่นนี้อัพเฟิร์มแวร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะอัพเนี่ยให้แบตเตอรี่เต็มนะครับเช็คได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการปิดเครื่องครับ ไลฟ์นะฮะผมจะใช้กล่อง Advanced Photo System นะฮะแล้วก็ใช้กล้อง FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย เลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็ใช้ไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย นะครับไลฟ์ผ่านกล่อง Capture Card นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ เริ่มแรกนะฮะให้หมุนมาที่โหมดวิดีโอก่อนนะครับหลังจากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรา สังเกต frame rate นะฮะ frame rate ของตัวกล้องตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ ห้าสิบ frame rate นะครับวิธีการง่ายๆนะครับให้ทุกคนตั้งค่า Speed Shutter สอง เท่าของ frame rate นั่นก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะฮะส่วนค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ สามารถปรับค่าได้ตรงนี้ครับหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่า F ก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติผมก็จะเปิดไว้ที่ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับส่วนอีกค่าหนึ่งนั่นก็คือค่า ไอ เอส โอ นั่นเองนะหรือว่าค่าความไวแสงนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะกด Q เมนูแล้วสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับเพราะว่ากล้องเขาล็อกเมนูตรงนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่เมนูนะครับไปที่ตัวกล้องนะครับ หลังจากนั้นให้หาคำว่าความไวแสงนะครับ ค่าความไวแสงตรงนี้เนี่ยปกติแล้วกล้องจะตั้งไว้ที่ออโต้นะฮะซึ่งผมจะตั้งค่าไว้ที่ แปดร้อย นะครับ ดูจากยังไงว่าให้ดูให้ตั้งค่า แปดร้อย ให้ดูสภาพแสงณตรงนั้นของเรานะฮะถ้าเห็นว่าภาพตรงนี้ที่ถ่ายออกมาเนี่ยแสงสวยอยู่แล้วแสงพอดีขาวพอดีแล้วเราก็ตั้งค่าตั้งค่านั้นๆไว้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมดูจากสายตาได้เลยนะครับ อีกอันนึงนะฮะที่เราต้องตั้งค่านะครับ เข้าไปที่เมนูเช่นเดิมนะฮะแสดงข้อมูล Output เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ทำการปิดไว้แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ไปอีกค่าหนึ่งนะครับนั่นก็คือการจัดการพลังงานนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนปิดไว้นะครับ เพราะว่าจะไม่ให้กล้องดับเองนั่นเองนะฮะส่วนประสิทธิภาพในการไลฟ์นะครับ ชั้นยอดนะครับตรงนี้ผมก็ตั้งแค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิดีโอที่ไลฟ์จากกล้อง FUJIFILM เอ็กซ์ ที สองร้อย กับเลนส์ สามสิบห้า มิลจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์กันนะครับให้เข้าไปที่ โอ บี เอส Studio ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ต่อกล่อง Capture Card ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ตอนนี้นะฮะผมได้ตั้งกล้องนะครับเป็นแนวตั้งนะครับผม ซึ่งวิธีการง่ายๆนะฮะเราจะเจอคำว่า Scene นะครับ สามารถเพิ่มซีนได้โดยการกดบวกเข้าไปนะฮะ แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ส่วนช่องที่สองนะฮะของโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะฮะให้กดบวกนะครับผม เราจะเพิ่มวิดีโอจากกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ตั้งค่าเป็นแนวตั้งนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้เจอหน้านี้ครับ หรือว่าเจอเป็นกล้องของเว็บแคมเนี่ยให้ทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับผม อ่า ผมก็กดโอเคครับ สังเกตง่ายๆครับว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายเป็นแนวตั้งมานะครับผม ตอนนี้กล้องเอียงอยู่นะครับ สำหรับใครที่ถ่ายออกมาเนี่ย เอ๊ะ มีหน้าจอ สอง อันนะครับ มีหน้าจอ สอง อันนะครับ ให้กด Studio Mode แบบนี้นะครับผม ตอนนี้ผมจะทำการตั้งกล้องให้เป็นแนวตั้งก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting ครับ ไปที่วิดีโอนะครับ เราให้กลับด้านตรงนี้นะฮะ นั่นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ให้เปลี่ยนกันนะครับ ให้สลับด้านกันจาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ x นะครับ x หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณ x นะครับ ก็เป็นตัว x นะครับ หลังจากนั้นก็ สามสิบ เฟรม ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ เฟรมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ apply โอเคนะครับผม จะเห็นว่ากรอบเหลี่ยมๆสีแดงๆของเราเนี่ยจะเป็นแนวนอนอยู่นะฮะ ส่วนกรอบด้านหลังสีดำเนี่ยจะเป็นแนวตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กด คอนโทรล F ครับ ไม่เปลี่ยนให้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ ที่กรอบแดงนะครับ เข้าไปที่ Transform นะครับ Rotate นะฮะ เก้าสิบ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ Degree เห็นไหมครับ มาแล้วเป็นแนวตั้งมาแล้ว ค่อยๆขยับกรอบตรงนี้นะครับ ขยับ นี่ครับ ขยับออกมานะครับ ให้เป็นแนวตั้ง อีกนิดนึง โอเคครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมได้ภาพวิดีโอที่เป็นแนวตั้งแล้วนะครับ ให้กด transition ครับ ด้านซ้ายเป็นการเตรียมข้อมูล ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นการ output ไปยังท่านผู้ชมนะฮะ ที่กำลังเห็นคลิปของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้สีของ Fujifilm เอ็กซ์ ที สองร้อย เนี่ยถือว่าสวยมากๆนะ สีนี้แทบไม่ต้องทำเลยนะครับ ขอเปิดดูเต็มจอนะฮะ โอ้โห สวยสวย ก็คือสกินผิวดีนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการโฟกัสดีนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราเพิ่มเสียงครับผม เพิ่มเสียง เข้าไปที่ Audio Input Capture นะครับ เราเพิ่มเสียงจากกล่อง Capture Card เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ โอเค เสียงมาแล้วนะครับ เสียงมาแล้วนะฮะ ถ้าเสียงของใครไม่มานะครับ ให้ทำการปิดโปรแกรมแล้วเกิดใหม่ เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ผมเสียงมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะ ให้เราเปิด Facebook นะครับ ให้เราเปิด Facebook นะฮะ ผมจะเปิด Facebook ก่อนนะ ย่อโปรแกรมลงก่อนนะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ หลังจากที่เราเปิด Facebook แล้วนะครับ หน้าต่างแบบนี้ก็ขึ้นมานะครับ เห็นคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดไหมครับ อ่า ให้เรากดเข้าไปเลยครับ อืม รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะเห็นคำว่า Key Stream นะครับ ใช้ Key Stream เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ เราก็คัดลอกคำว่า Key Stream นะครับ ให้กดคัดลอก คัดลอกเสร็จนะครับ ให้ไปวางที่โปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Stream นะครับ ถ้าข้างบนนี้ของใครยังไม่ใช่ Facebook Live นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Facebook Live นะครับ ตรงนี้ Stream Key ให้ทำการ Delete อันเก่าออกนะครับ แล้วก็วางอันใหม่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคน Apply นะครับ ทำการ Apply โอเค นะครับ เท่านี้ครับ คุณก็สามารถทำการ Record Start Stream โปรแกรม โอ บี เอส ในการไลฟ์ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าไลฟ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ไป ตอนนี้ก็กำลัง test อยู่ แต่ชอบสีของฟูจิมากๆนะครับ เพราะว่า skin ผิวเนี่ยที่เวลาเราไลฟ์เนี่ยสีสวยมากๆนะฮะ พร้อมกับเลนส์ที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยทำให้วิดีโอของเราดูเด่น แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะแบบชัดกว่าคนอื่นนะครับ สวยสี การตั้งค่าของการไลฟ์ผ่านสาย ยู เอส บี ซี เส้นเดียวนะฮะ หรือว่า Fujifilm X Webcam นั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราอัพเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้ถึงสามารถใช้ได้นะฮะ ถ้าใครที่ยังไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ไปอัพเฟิร์มแวร์ก่อน สามารถอัพเองที่บ้านได้หรือว่าไปร้าน Big Camera ได้นะครับ เฉพาะสินค้ารับประกันศูนย์นะครับ เราอัพให้ฟรีนะครับผม หลังจากที่เราอัพเวอร์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไลฟ์ผ่าน ยู เอส บี ซี ที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ย วิธีการจะต่างจากการใช้กล่องนะครับ นั่นก็คือเราจะไม่ไปโหมดวิดีโอนะฮะ เราจะไปโหมดการถ่ายภาพนิ่งนะฮะ ซึ่งผมจะตั้งค่าเป็น manual นั่นเองนะครับ เป็น manual ของการถ่ายภาพนิ่งนะฮะ ไม่ใช่วิดีโอนะครับ อ่า ซึ่งจะต่างกันนะครับ เราจะสามารถตั้งค่า Speed Shutter ด้วยตัวนี้ครับ Speed Shutter ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย เช่นเดิมนะครับ ส่วนค่ารูรับแสงนะครับ ให้ปรับตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะตั้งค่าเดิมนะนั่นก็คือ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งที่ผมต้องตั้งนั่นก็คือค่า ไอ เอส โอ นะฮะ การถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเราสามารถปรับค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่า ง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้ผมเห็นแสงแล้วนะฮะว่าใช้ประมาณแค่ สี่ร้อย ก็พอแล้วนะครับ ผมก็ กดตรงนี้นะครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งนะฮะที่ลืมไม่ได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ เมนูนะครับ เข้าไปที่เมนู ให้เข้าไปที่ตัวประแจนี้นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นโหมด ยู เอส บี ไหมฮะ การ์ด ยู เอส บี เนี่ยให้เราเปลี่ยนไปเป็น Fuji ยู เอส บี Webcam นั่นเองนะฮะ ยู เอส บี Webcam นะครับ กดตรงนี้เข้าไป เท่านี้ครับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็สามารถทำไลฟ์ได้เลยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยให้ตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าเราเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากล้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยจอ แอล ซี ดี ตรงนี้จะดับไปเลยนะครับ ไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้นะครับ นอกจาก ปรับค่าให้มันสว่างกับมืดเท่านั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะสอนตั้งค่านะครับการไลฟ์ด้วย Fuji Webcam นั่นเองนะครับซึ่งจะมีในรุ่น เอ็กซ์ ที สองร้อย นะครับ ผมจะเปิดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Facebook เลยนะครับผม เราสามารถไลฟ์สดนะครับด้วย การใช้กล้อง Fuji เป็นเว็บแคมได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้ายังไม่ได้เลือกเป็น Fuji นะครับ ให้เราเลือกเป็น Fuji ที สองร้อย ก่อนนะครับ ตอนนี้ภาพมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สามารถตั้งหัวข้อตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถถ่ายทอดสดได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายมากๆ แต่ว่าเสียงยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไลฟ์เนี่ย เราต้อง add เสียงผ่านตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผม วิธีการนี้นะครับผมจะไลฟ์ผ่าน Facebook ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ Facebook ไม่ได้เอียงให้เรานะครับ ผมจะต้องไปไลฟ์ผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าโปรแกรม โอ บี เอส ให้ดูนะครับผม ไปที่ โอ บี เอส Studio นะครับ โอ บี เอส Studio เนี่ยเราเข้าไปที่ Scene นะครับผม กดบวกนะฮะ เข้าไปที่ Video Capture Device นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เข้าไปเลือกที่กล้องได้นะครับ Fuji เอ็กซ์ ที สองร้อย นะครับผม โอเค มาไหม มาไหม ไม่มานะครับ ปิดก่อนเนาะ มาไหมเอ่ย เว็บแคมมานะ โอเค ภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งผมอยากให้กล้องเนี่ย rotate มาเป็นแนวตั้งนะครับ นั่นก็คือคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ transform นะฮะ โอเค อันนี้กลับหัวนะครับ คลิกขวา transform เหมือนเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ โอเค ได้แล้ว โอเคครับ พอดีเลย กด transition มา ตอนนี้จะเป็นภาพจาก Fujifilm X Webcam นะฮะ เป็นกล้องจาก Fujifilm เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าภาพโอเคนะ ไม่ได้ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดนะครับ เราได้ภาพแบบนี้แล้วนะฮะ เสียงที่ได้เนี่ยเราต้องดึงมาจากตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ ก็ Audio Input Capture นะครับ ดึงเสียงเข้าไปนะครับผม ตอนนี้ผมจะดึงเสียงเป็น internal แล้วกันนะครับ ผมจะใช้ไมโครโฟนที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งสามารถใช้เสียงได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เสียงไม่มาใช่ไหมครับ ให้ทำการปิดโปรแกรมครับ นะแล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมใหม่ Hello Test Test มาแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเข้ามาที่ตัวคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือภาพจาก Fujifilm เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะ ซึ่งวิธีการเดิมนะครับ ไลฟ์นะฮะ ด้วย Facebook นะฮะ ก็เข้าไปที่ Facebook เช่นเดิมครับ ผมจะไลฟ์แล้วนะครับผม เข้าไปที่ Facebook เช่นเดิม เข้าไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ แน่นอนครับเราสามารถขอ Key Stream ได้นะครับ จากตัว Facebook นะฮะ โอเค แล้วก็ใช้ Key Stream นะครับ คัดลอกครับ เข้าไปที่ตัวโปรแกรม โอ บี เอส นะฮะ Setting นะครับ เข้าไปที่ Stream โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะทำการไลฟ์ได้แล้วนะฮะ ซึ่งถือว่าง่ายมากๆนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์จะค้างนะครับ เกิดอะไรขึ้น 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 โอเค โอ้ ก็จะเกิดเหตุการณ์ค้างมาบ้างนะครับ ค้างนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราที่จะเริ่มไลฟ์ก็คือ start stream โอเคครับ ไปที่ Facebook เช่นเดิมนะฮะ แล้วก็เราสามารถสร้างหัวข้อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำการไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการไลฟ์ด้วย Fujifilm Webcam นะครับสำหรับ Fujifilm X T สองร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวิดีโอที่ได้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ
Test ตอนนี้ผมไลฟ์ด้วย การใช้ Fujifilm X Webcam นะฮะกับโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ เนื่องจากว่า เวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยกล่อง
ก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้อง Fujifilm X T สองร้อย นะฮะสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้นะฮะซึ่งผมได้ test เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปนั่นก็คือการไลฟ์ผ่านกล่อง Capture Card นะครับ Advanced Photo System นะครับ ไลฟ์ได้แค่ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ กล้องก็จะดับแล้วก็ตัดไปเลยนะครับ ถ้าไลฟ์ผ่านกล่องนะครับ หรือเราใช้แบตเตอรี่จากตัวกล้องหรือว่าแบตเตอรี่ dummy ก็ตามนะฮะก็ตัดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไลฟ์ได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนการไลฟ์ด้วยสาย ยู เอส บี ซี เส้นเดียวนะฮะสามารถไลฟ์ได้ นานนะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่จากตัวกล้องเนี่ยไลฟ์ได้ถึง สอง ชั่วโมงเลย แต่ถ้าไลฟ์ผ่าน dummy นะฮะไลฟ์ได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าไลฟ์ได้นานมากๆนะผม test ดูแล้วถือว่าดีเลยนะครับ แต่ข้อเสียของการใช้ ยู เอส บี ซี เส้นเดียวเนี่ยความละเอียดของภาพวิดีโอที่ไลฟ์ออกไปเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดเท่ากล่องนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือไม่มีเสียงนะครับ เวลาที่เราไลฟ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเพิ่มเสียงที่ตัวคอมพิวเตอร์แทนเข้ามานะครับผม เพราะฉะนั้นมีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ Fujifilm X T สองร้อย นะฮะก็แนะนำว่าใช้เป็น Fujifilm Webcam นะฮะซึ่งต้องอัพเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องก่อน ถึงจะสามารถใช้โปรแกรมตรงนี้ได้จากตัวกล้องนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็อาจจะประหยัดเงิน แต่ว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยจะไม่สู้กล่อง Capture Card แล้วก็วิธีการเอาไปใช้เนี่ยต้องบอกว่ากล่องจะง่ายกว่า แล้วก็สามารถได้คลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์ที่มีคุณภาพดีกว่านะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านละกันเนาะนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะไลฟ์สดนะครับ มีปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมจะตอบทุกคำถามเลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย